บังมาดนี่มาเลยฝืนอดลงมาดู มาเลยที่ นี่
ลงมาก
ลงมาดู
Sorry ass D J.
Yo what's up สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับผมบังเอียด สำหรับคลิปนี้ เป็นป่าบอลแหล่งใหม่ เอฟ ซี ซึ่งเป็นแหล่งที่ยังไม่มีใครลงอ่าฉะนั้นมีลุ้นแน่นอนว่าจะเจอต้นด่างอ่าด่างยังไงยังไงก็ไม่รู้ยังไงก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ก่อนอื่นอย่าลืม ขนาดระหว่างเปิดคลิปมึงเห็นยังไงอยู่เลย เอฟ ซี ฉะนั้นอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกดทุกสิ่ง แล้วตามมาหาพร้อมกับมึงเห็นเลยถ้าเจอบอกเลยว่าสบายให้ใน เอฟ ซี เหอ มาลุ้นกันมาพี่มา เดี๋ยวเอาใบสวยๆไปเริ่มมาเนาะ ลองมาเถอะตรงนี้ไม่มีใครเข้าที่จริงเลย พยายามนะพี่เราจะพยายามหาแบบครึ่งเซก รอบังมาด บังมาด บังมาด บังฟิก
บังเอียด
บังมาด บังมาด
บังมาด
บังฟิกไทยบังเอียดด้วย ไอ้เว้ย บังมาด มึงมันไม่เลยเลยบังฟิก บังมาด มาเลยตอนนี้ก่อน บังมาดให้ความเห็นที่
ได้
ทำดูบ้าง
บังมาด
ช่วย
ทำดูบ้าง ไม่ผ่านเหรอ นู
ดูว่าไหม
นู
อ่านั่นแหละคนนั้นในไล่
นูตั้งต้นนู
นั่นแน่ช่วย
ไม่เอามึงอย่าอาเชื่อมพริกดูบังพริก
สูบ ไม่ใช่
เอาเอาต้นนี้ก่อนคือ
มามามาบังพริกตามมึงเห็นมา
เนี่ย
อย่าตามมึงมาตามมึงเห็นมา
ใครอ่ะ
นี่ยังมา
โอ้โหแล้วมันก็เห็น
เราอย่าเล่นของปลอมมึงมาเราเล่นของจริงดู
เราต้องหืดเราต้องหืด
ใช่เออเดินต้องพริก
เนี่ยมันก็เห็น
เนี่ยมึงเงียดไปลอกเขาในนี้นะพริกเอาหน้าปกนะ มึงพริกถ่ายดีๆนะเอาหน้าปก โอเคนะ สวย สวยมึงพริกมึงเงียดก่อน แบบครึ่งเซกนะมึงพริกนะเข้ามาเลยมึงพริก
เขาไม่ได้บังเอียด
เนี่ยเข้ามาตามไม่เงียดทำไมนี่
ไหนบังเอียดทำไมเพลือ แนวเหยียบหมดแล้วนี่
เออเนี่ยถ้าเจอเดี๋ยวเราก็เอา เราทำง่ายนี่
ฮะเนี่ยบังเอียด
ฮะ
พบแล้ว
น้อย
เนี่ย
ไอ้โล
จริงจริงมาเลยมาเลย
ไหน
อะไรก่อน เนี่ยบังเอียดลงไปเลย
ไม่ใช่มึงพริกต้องเอาแบบครึ่งเซกมึงพริก
คือเสกใช่ไหม
คือลายแบ่งปันนะมึงพริก
เออมันปัดเจอแล้ว
ฮะ
จากที่
จริงไหม
เรียนดูไบ
อ๋อ
<laughs> โอ้ยสะดุด สู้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 
คือ หนึ่งในล้านหนึ่งในแสนนะครับ เอฟ ซี ถ้าเราเจอนี่คือแบบอัลฮัมดุลิลละห์มากเลยนะครับ เอฟ ซี เพราะว่า
แปลว่าอะไรเป็นไง
เราจะได้ ได้ตั้งเลยพี่
สวบ
เราต้องไปขายพี่ ก่อนอื่นเราต้องอนุก่อนนะพี่ เราโอ้บังฟิกมึงอย่าเจอคุณสมบัติแล้ว บังมาดนี่มาเลยสวยนัดลงมาดู มาเลยที่ นี่
ลงมาก
ลองมาดู
มามาดมาเลยกู
สวยนัดลงมาดูนี่นี่ตัวเล็กนี่ก็สวย เลยบังมัดมาเลยก่อน
เลี้ยงมันมาเลยกูนี่
เอฟ ซี
ไม่มาดอันนี้จริงอันนี้จริง
โลต้องมาเด่นต้นนี้
มาดอันนี้จริงมาขุดก่อน
นี่
ผมว่าสวยสวยสวย
เลยบังมัดมาเลยก่อนตรงต้นนี้สวยจริง อยู่ในดงบอลแล้วมาดู
สวยเลย บุกเข้าไปไม่ครบเลย
ดังไม่ดังไม่รู้แต่บังมัดเอาเราไปปกแน่นอน มาดูหายากนะดูนี่
เยอะ ไหน
อืม ไม่รู้อะไรอะไรวันนี้เขาเรียกมาดู
ลายหูเหลือม
ไอ้เหี้ยบ้าอยู่ สวยหนาดบังมัดเป็นไงอ่ะพี่ลองคิดเห็น บังมัดนั่นนั่นนั่นบังมัดนั่น
ก็
นั่น
มันน่าจะอยู่ที่ร่มไหม
บังมัดนี่
เห็นแล้ว
เอฟซี เป็นไงลองมัดสุนัข บังมัด
มันเป็นแบบนี้วะ
บังมัดรู้จริงนี่
สวยนี่ก็สวย
สองตัวนี้จำการเรื่องมัดพายปกไว้อยู่ที่เดียวกันโอ้เราบังมัดอันนี้มันไม่ใช่สวยธรรมดามันสวยตรงใบ
อืม
ห้ามมันยี่บังมัดมันมีแค่สองใบต้นนี้
เอาเนี่ย
ทำการเลยโอ้บังมัดขุดเร็วจัง
ปักทีเดียวแล้วก็ดึงขึ้นมาได้เลย
จริงอะไรอืมให้แรงยิบเลย
เอาไปรวมให้มันสวยๆอย่าซัด
นี่มังเอียดซัดพั่วแล้วมาเลย เดี๋ยวมาถ่ายให้น้องๆอะไรก่อนมา
เอา
เอาถือไว้พวกถือพวก
เอาพวกมา เอาพวกมา
สิ
เราจะหาต้นแปลกๆแล้วนี่ไม่ใช่ต้นด่างแล้วต้นด่าง
ได้ของพี่เออผ่านอยู่ตรงต้นนี้ คือดังไม่ดังคือเอาที่สวยก่อนมาเนาะ อย่างน้อยถ้าคนชอบเขาก็ซื้อมาเลย
เดี๋ยวน้ำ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 
น้ำมีเนอะตรงไหน ยาเลย ขอแบบด่างเสกเดียว
เรียกเรียกมาเข้ามาทำไมไม่รู้หมุนมาแล้ว
ไม่ขอแบบด่างเสกเดียวมา
ด่างเสกเดียวแกะหายากมัน
ด่างเสกเดียว ไม่รู้ว่าพริก
ไม่ใช่ง่ายอะแงะ
ลาพริกเออถ้าอัลเลาะห์ให้คือไม่ไม่มีอะไรไม่มีอะไรยาก
ใช่
เขาบอกเลยว่าถ้าอัลเลาะห์ให้ไม่มีใครห้าม
สวบ
สวบ
ไม่ต้องหาเลยนี่
เนียดไม่รู้นะว่า แบบนี้ ทุกคนจะคิดเห็นยังไง แต่เนียดเห็นว่าสวยก็เลยเอาไปก่อนนะ
เนี่ยมันแงะอันนี้เหมือนที่มันหมัดเอามาเลย
ไม่ไม่ใช่นั่นถูกญาติของพี่เลย
<laughs> เอาได้เหรอ เหลือโคน้ำแล้ว
เราหาที่ใกล้ๆก่อนนะ เดี๋ยวเราก็หาที่ไกลๆ ที่นาบนนะถึงว่า ไม่รู้นาบนแล้วบนนา
บนนายมั้งเนี่ย
อืมตรงนี้น่าหนีมันพี่เลย
ฮะ พอเงีย
ไปเราไปตามมันดีกว่า
ถอยหลบดีกว่า
อืมมันพลิกเงี้ยโดน
ไปทื่อ
มันพลิกเงี้ยโดน
ไปไปเร็ว
ใช่มันพลิกไปทางนู้นเลย
ทางไหนทางนี้ก็น้ำ
อืมพลิกเงี้ยเหยียบไป
น้ำเพ
เหยียบมาเดินมา เออ
เฮ้ย
เหยียบได้ไหมพี่เอา
เนี่ย
ของแพ้ตรงนี้เลย
อืมมินัด
ผ้าแพ้อยู่เลย
อือ
เรามาผิดตรงนี้พี่เออ เรามา
อ่า
มามึงพลิกมาทางนี้ดีกว่าท่าน พอเราพอเราพูด มัน มันหลายที่เกินพี่ ใช่ไหมมึงพลิก
เยอะเลยมึงเนี่ย
มา เอฟ ซี มันหลายที่เกินหลายที่เกิน ถอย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 
เยอะลงพริกอีใต้
ไปไปเดี๋ยวไปดักวงไปดักวง
เข้มก่อน
ไปดักวงแล้ว
ว่าสั้น
เดี๋ยวไปดูที่หาว่ามันจะเจออะไรบ้างนะ แต่ที่แน่ๆเราเจอสองสามที่เข้าไปนี่ มึนเลยพี่
ที่นี่ไหนเราโดนน้ำขี้เลย
ใช่ เดี๋ยวเราจะตั้งไว้ตรงนี้ก่อนนะทีนี้
ถูกแล้วกัน
ถ้าเดี๋ยวเราจะเหนื่อยนะโอเคไม่ต้องไปก่อน ไม่มีใครรักหรอก
ขนาด เหนือแล้วเนี่ย
มาไปไหนแล้ว
ลงวัดไปทางนี้
จริงเหรอ
ทางนี้เป็นน้ำ
ที่เราเดินมาทางนี้ได้ก่อน
ไม่คือมัดไปหมดนี่
ในร่องน้ำโต้ร่องน้ำอยู่ข้างล่างตรงพิก แล้วตัวลงสองตรงนั้นเราต้องเอามาด้วยในพิกเดี๋ยวหรือว่าเราขึ้นทางนั้นเดี๋ยวเราขึ้นทางนั้น
เดี๋ยว เราขึ้นทางนั้น
มามา
มึงเหยียดแหลงหมดแล้วไอ้เรื่องนี้มึงเหยียด
เดี๋ยวเดินตามห้องน้ำดีกว่าเพราะว่า ห้องน้ำมันอาจจะเจอ อะไรที่ดีๆก็ได้นะตรงนั้น
ทำมึงเหยียด เหยียด
ครับมาเร็ว มากล้องมากล้องมา
วิบแล้วนะ
เดี๋ยวเดินตามห้องน้ำนี่ฮ่าเห็นไหมพิก เห็นไหมมาเร็วมาเร็ว ตามร่องน้ำนี่มันเท่กว่านะ
เป็นเป็นเป็นอุโมงค์เลย
ใช่ใช่ใช่ ผมคิดตามร่องน้ำนี่มีบอลด้วย มันกล้อง นี่แหละเขาเรียกว่าบอลนาบึงกล้อง
ท่าก่อน
มันดีกว่าเลยมันกล้อง มา
มือกล้องกำลังไป
มันกล้องอาจจะลำบากกว่าบางอย่างนะเพราะว่ามันกล้องก็ถือกล้องนะ
อ่ะ
ต้นนี้ส่วนเลย
เลียด
ครับมันกล้อง ถ่ายมามันกล้อง
ลำบากนะ
มันกล้อง มามา เดินไปตามนี้แหละมันกล้อง เดี๋ยวจะเจอ ขอแค่ต้นเดียว
ยังพลิกลำบาก แรง
มันกล้องอันนี้เป็นไง ไม่ใช่เนาะ มันกล้อง
อ่ะที่ว่ามันเลือดออกแล้ว
อะไรนะ
แค่เลือดออกแล้ว
เลาะเลาะเลาะมันกล้องเลาะเลาะเลาะ โอ้โหมันกล้องเออ
อือหืออือหือ
มือกล้อง เจอหัวกลัวกันดู นี่หมาบอลหรือว่าหมาหัวกวน โอ้มือกล้องมึงเจอดิ เอฟซี
ชน
มึงฟิก
ห้าว่ะจุ่ม
ฮะเฮ้ย
อุ้ยบังเอียด
เฮ้ยมึงฟิกยับไปเลย
บังเอียดเดี๋ยวเดี๋ยวมันยับไม่ได้ อ่ะ
เห็นได้แล้ว เอากล้องมาก่อน เอฟซี เจ้าไหม
เดี๋ยวใช้ได้
เดี๋ยวมึงจะถอนก่อนน้องฟิกถือ ตอนนี้มีลุ้นนะ
นั่นน่ะสิ่งหนึ่ง
ใช่ใช่ นี่มังฟิกมามาเลย
อ่ะชะบจี
มังฟิกถ่ายมาจากฝั่งนู้นถ่ายมาจากฝั่งนู้น
ยออ่ะ
ยออ๋อ
อ่ะ
ยอ เจียวไหมเจียวไหม
หือน่ะ ใช่ได้
มังฟิกต้องถ่ายมาจากฝั่งนู้นเมื่อมันอยู่ในคลองนี้ตามมาในลำคลอง เอามังฟิกเอา
เดี๋ยว มือสั่นเลย
มังฟิก สวยไหมเจียวไหม
เอ้ยใช่ได้
สวยไปมึงต้องไป
เหี้ยอ่ะ
เดี๋ยวมาเห็นต้นนี้
ขาติด
เดี๋ยวมาเห็นต้นนี้ตกใจเลย
อ่ะ
มังมาด มึงไงเจอ มาเลย
บอลเหี่ยวชัดๆ เรียกบอลเหี่ยว
ใครบอก ของแท้ เอฟ ซี ฉะนั้นมึงต้องปิดคลิปก่อน เพราะน้องๆอาจจะเหนื่อยที่ดูนานเกิน
อ่ะมึงเหยียดไม่ช่วยเลย
นี่มึงมาของแท้ด้วยนะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมาก ถ้าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์อย่าลืม subscribe แล้วพบกันใหม่ใน อี พี หน้าสำหรับวันนี้ไปก่อน สวัสดีครับ